เดี๋ยว
ธรรมดาโลกไม่จำก็
ไม่ออก
เบิ้งรถครับพวกผม
ไม่ออก ขาตรงๆขาเวลายิงน็อตน่ะ
เออ <laughs> สิเลี้ยวง่ายวะเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้คือ ถ้าฝึก
ครูฝึกโหดจัง
เรียบร้อย พี่หนึ่งถ้าจะได้ลูกชายสองคนต้องไปฝึกหาทุกคนนะฮะ ไม่กล้านะ
เวลายิงน็อตสองตัวบอกเรียบร้อยรีบๆเลยนี่มันเหนื่อยเห็นไหมนี่ เหนื่อยนี่ ตรงไหนก็ได้ที่มั่นใจยิงแล้วยิงเลย
ที่มันจะ
แบตหมดแล้วมั้ง
ไม่เข้าบ่
แบตสำรองมีไหมแบตสำรอง
มีครับธาตุแบตไว้อยู่ครับ เอาตัวใหญ่ยิ่งมันก็แตกตัวครับลุง
ค่อยยิงนะเนาะ อ้าว
สวัสดี65ท่านนะครับ
เวลายิงน็อตห้ามหายใจแม่หายใจ
<laughs> หายใจหลุดเลย โอ้ยพี่เหน่งเพื่อนบอกแล้วว่าห้ามหายใจ
โอ้ยลงหน่อย เวลายิงน็อตห้ามหายใจครับพี่เน่ง ครูบอก
เดี๋ยวไปเอาอีกแผ่นหนึ่ง
หายใจมันจะได้ตรงๆ
หมดเลยเหรอ นั่นไงน็อตนั่นน่ะนั่นน่ะทิ้งสุรุ่ยสุร่ายดูนะน็อตตัวละบาทนะนี่น่ะ
ยืมรวยอยู่ยืมของพี่ชิดก่อน
ผมรวยอยู่ได้ยินยังลุงผมรวยอยู่ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
ครับประธานบริษัทมีแนวความคิดแบบนี้เจ๊ง
เอาเจ๊งก็ทำไม
ประธานบริษัทมีแนวความคิดแบบนี้เจ๊ง
ไม่ใส่
เอายิง
แบตหมด
นั่นไง
อย่าหายใจนะอย่าหายใจนะ ตอนนี้ครูกำลังสอนลูกศิษย์อยู่นะ ในการยิงน็อต
ไม่เอาแบตตัวใหญ่แล้วผมว่าตัวใหญ่ดีกว่า นั่น เวลายิงน็อตหลุดนั่นหลุดนี่เวลานั่นแหละไม่หลุด
อีหยัง
ยิงน็อต
อ๋อ
อันนี้ต้องถามป้าแตนนะ
น็อตยิงน็อตยิงน็อต
ยิงน็อต อะไรนะป้า ยิงหลุดไป
อ๋อลุงยิ่งหลุดรู้ นั่น
อะไรหลุดบ่อย
ยิ่งน็อตคือกันนี่ละดิ เออ
มายกมา ยกมาอดิศร ยกตัดใจ
พ่อใจ
ยัง หย่อนกดจะได้มาจวดกาดคุณ
อันนั้นเป็นคนกรีด แม่นบอก
กรีดเพิ่งเห็นงานเหมือน
โอ้เขาบอกเขาจะเอากี่เขาจะไปใช้แต่ว่าหย่อนก็เถื่อ เมื่อกี้มาพูดที่เราเคยเลยไง มันใช้นี่นะกี
เว้าพื้นเอออัน สร้างบอลป้าแตนเว้าพื้นเจ้าเด้อ
บอกแล้ว
เว้าพื้นว่าเจ้าผู้ใดมากรีดยางอยู่นี่ว่าซั่นนะว่า
แล้วเขากินแล้วนี่เขาหย่อนไปเถื่อเถื่อคนต้องทำเองในอายุกันว่ะ
ต้องเสมอกัน
คนกำลังหยอดอยู่กำลังหยอดอยู่
แล้วเสมอกันพอ อย่าให้ทำขี้เหร่ไปแค่นี้นะประธาน ขอร้องอย่าพูดอะไรเยอะประธานอ่ะ
เล็งข้างบนเลยพี่ข้างล่างได้แล้ว
ทำงานไม่ถูกใจเลขาแล้ว
<laughs> เอามาเป็นเลขาหมู่บ้านนี่แต่ทั้งอีก
ตั้งพยายามเด้อ
ยังไม่ให้ ตำแหน่งค่อยบอก
ฟูแมนครับฟูแมน
แบตเบิด
ฟูแมนครับ
ไปกับไป
เบิดละเบิดละ
เอา
เอาอีกอันนึงเดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยว
เดี๋ยวถือไปกันเด้อ
ถือไว้กันเด้อถือไว้กันเด้อลุงเอ้ย
เจ้าอย่านัก
ป้า มาแม่อาชิต
ไปถือไว้เฝ้ากล้องอยู่
โอ้ยดึงออกก็ดึงค่อยๆนะ มีแห้งก็ได้ไส้เบิด
คนแห่งทำงานนักอุ้มคนไปจะคน
อย่างเดียวแบบนี้นะโอ้ ไม่อยากเซ็นอนุมัติให้เลยเนี่ย
ตกลงเป็นตำแหน่งไหนนี่
ประธานเขาเป็นคนเป็น
ตกลงใครเป็นประธานคะเนี่ย
นี่ก็เป็นประธานแต่ประธานไม่ได้มีอำนาจนะประธานอ่ะ
อ๋อต้องเลขาเซ็น
ต้องเลขาเซ็นนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ประธานอ่ะ
โน่
ไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะไม่มีเลย
ใช่ไหมนก นกบอกไม่รู้ ผมไม่เคยเป็นประธาน
คิดลงพุง
มีอันคอยอีกบัดนี่
FC บอกคิดลงพุง
ข้างล่างพี่
คนมาแล้วเสียงแรงโอ้โอ้ ไม่เจอมาเลยไม่อาบน้ำล้างหน้าล้างตา
นี่กะจะเอาแรง อันนี้ยันเข้าอย่างเดียวไม่ต้องใช้แรงน็อตแล้วใช่ไหม
อาบเดี๋ยวตอนเย็น
มือกดเขาเลยอย่างเดียวเลย
บ้านใครบ้านมัน
เดี๋ยวข้างหน้า
ให้เขาซ่อม
เอาพี่ยิงตัวนี้หน่อย
มองหน้าต่างข้างบ้าน นี่มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างครับมองมองมองกันสิไม่เห็นแตะขางบ้านเขาเจ้านี่ล่ะ
เอาอันนี้ทำหน้าต่างเลยเหรอ
เพิ่นมาเห็นเพิ่นปิดบ่ย่านข่อยซอง
หมายความว่ายังไงพี่คิด
จังว่านี่ข่อยยังคิดอยู่นี่ข่อยว่า
คิดถูกแล้วคิดถูกแล้วคิดถูกแล้ว
บ้านนี้
ข่อยละเงิด
ต่างตรงนี้นะคะ
บ้านข่อยมีหน้าต่างแต่ว่าเพิ่นปิดบังข่อยเบิดเลยยังวะ
นี่ค่ะ
ไม่รู้จะทำหน้าต่างไปทำไม
ลุงปิดจมูกทำไม
ลุง
ปิดจมูกทำไมใครตด
แต่พอให้บากหน้า
ฝุ่นลง
บอกพี่เน่งไปอาบน้ำเหรอ
โอ้ ไม่ได้อาบเนี่ยมือสอง
อาบแล้ว
กั้นหายใจไม่ทันเมื่อกี้เข้าเต็มเลย
ไอ้ยังเต็ม
กินลุงหรือเปล่า
กินลุงปะ
กลับ
ดมก่อน
โอ้เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันเลย
โอ้ my god เปรี้ยว
เปรี้ยวเหมือนกัน
ประธานทำดีๆหน่อยทางดีๆหน่อยประธาน
เออ
อย่าบอกนะว่าแป๊บเดียวนะ
เลขาบอกว่ามา
เวลามันจะเกิดแล้วจะแป๊บเดียวนะ
ช่างอันนี้สอนหมุนค่ะอันนี้สอนหมุนบอก
ใช่ใช่หมุน
อ๋อค่ะอันนี้สอนดูแล้วนะคะ
หนักเลยทีนี้
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ไม่สนิทว่ะ
ขึ้นเลย
พี่เน่งกระโดดอะเอารักแร้มา
น็อต
จมูกเลยน็อตน็อตเมย์น็อต
ทำไมไม่รู้จักเตรียมโอ้ยเป็นช่างยังไงนี่
ไปลงไปเตรียมให้หน่อย
ลุงเอาให้หน่อย
อยู่ไหนครับ
ไม่รู้
ไม่ถูกใจเลยสักอย่างหนึ่ง
เอาสิแล้วไงบ่เนาะประธานกับเลขาเถียงกันล่ะเฮียนหลังนี้
นั่นน่ะ
<laughs> ก็ได้นั่งกันเถียงกันแล้ว
ใช่ค่ะเหมือนแกล้ง
ดีมากตรงนี้ไม่มีหน้าต่างรู้สึกสวย
รู้สึกสวย
โอ้
โอ้โห เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีนะ
เพื่อนบ้านไม่มีหน้าต่าง
ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างรู้สึกสวยแล้วไอ้ตรงนี้มีหน้าต่างไอ้หลังนี้มีหน้าต่างรู้สึกยังไง
เนี่ย
รู้สึกราบเรียบ
ไม่
แล้วบอกเอาตัว
ตอนแรกนะวางแผนคิดว่าเพื่อนบ้านเขาจะเอาด้วยคิดว่าเพื่อนบ้าน
ที่แรกบอกเอาน็อตอย่างนี้มาเนี่ย
มีหน้าต่างอะนะเปิดเจอกันนะทีนี้
แล้วจะได้น็อตอย่างนี้
เดี๋ยวกลับบ้านไป
ไม่อยาก
ไปแล้วพี่น้อง
เขาไม่อยากเจอ
วางแผนจะทำมีหน้าต่างแบบเปิดมาเจอกันทักทายกันอะไรเงี้ยข้างบ้านเขาไม่เอาด้วยด้วยพี่น้องเขาปิดกันเลยนี่เห็นมองบ่เห็นมันมีหน้าต่างเลย
แบบยื่นกับข้าวแบบนี้แต่เขาไม่ยื่นให้
ใช่ประมาณนั้นเลย
โอ้น่าสงสารจัง
ปกติได้ขึ้นหลังคาหมดแล้วเนาะ ปีนขึ้นไปเอา
ตอนนี้หัวมันจะกว้าง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้าเด้อ
โอ้ย